สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องเบิร์ดสุขุทุกคนนะครับเนาะสวัสดี FC ทุกท่านครับที่ติดตามผมเป็นคนบ้านเฮาครับ มื้อนี้ก็อยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาครับพี่น้องมื้อนี้ สิมาหาตึกแหครับ อยู่ในห้วยนะพี่น้องเนาะหาอยู่หากินคือเก่าครับ หาตึกแหตึกปูตึกปลานี่นะครับ พี่น้อง อยู่ซ้ายห้วยครับนี่ อยู่ ห้วยก็บ่กว้างเนาะพี่น้อง ปลาจะหกเนี่ยครับ ถึง ห้วยครับ แต่ว่าด่างก็กักไว้แล้วครับพี่น้องสองฝั่งละ สองทางเฮาเนี่ย ด่าง ก็ หือแหน่หือหยังขึ้นเบิดแล้วพี่น้องมีแต่ตึกแล้วครับบัดนี้ เราจะมาลุ้นกันเนาะครับสิมีปลาบ่พี่น้อง แต่ช่วงนี้ก็ประมาณบ่ายโมงกว่าๆพี่น้อง มาหาปลายามค่ำครับมื้อนี้ ยามบ่ายนี่ ไปครับพี่น้องลงไป หิมห้วยพี่น้อง ไปตึกครับลงไปตึกครับพี่น้อง ได้แล้วบ่
ข้าวหน่อยนี่
ปลาขาวหน่อยตัวนึงครับพี่น้องมันตึกได้ปลาขาวหน่อยตัวนึง นี่ครับแหนเอาขึ้นเมื่อกี้นี่ครับพี่น้อง มาพี่น้องมาหาตึก ปูตึกปลากันครับมื้อนี้หาอยู่หากินคือเก่าแล้วพี่น้อง แต่ว่าสายเทิงนี่ก็มีแต่แหนครับพี่น้อง ขึ้นเมื่อเทิงเทิงก็มีแต่แหนครับ ช่วงแหนหลายครับช่วงนี้ เพราะว่าได้หื้อแหนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังเฮามาลุ้น กันครับ ว่าสิมีปลาบ่พี่น้องเนาะเอาแหนขึ้นเบิดแล้วเด้ ครับพี่น้องมันเด้อ มันนะครับพี่น้อง ปลาคอน้อยครับ ตัวพ่วงงามอีกแล้วพี่น้อง ใส่แง่มก่อนพี่น้องมันติด หลุดมือลงนะ ตัวแรกแหกมันครับพี่น้อง โอ้มันนะครับพี่น้อง ตัวใหญ่เติบโยสันมา ไข่ทุ่งแยงก่อนพี่น้อง
เย็น
อู้ยพี่น้อง รุ่น 7-8 ขีดเลยครับพี่น้อง เพิ่นว่าปลาต้องมีคู่ว่าซั่น พ้อตัวใหญ่ พ้อตัวใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ต้องมีคู่ครับพี่น้อง ปลาจั่งใดก็ต้องเข้าคู่ เพราะว่าปลาช่วงเขาหาคู่ครับพี่น้อง ครับพี่น้องมาลุ้นกันต่อครับบาดนี้ ว่าสิมีไซส์ใหญ่บ่พี่น้องเนาะ มาลุ้นกันต่อครับ ปลาหอยเชอรี่พี่น้อง ครับพี่น้องเลยปลาเค็งไงครับพี่น้อง ปลาเค็งแมวไงเลย ปลาสูตรครับปลาสูตรขึ้นมา เป็นยนปลาสูตรขึ้นมาพี่น้องตัวนึง ครับพี่น้องมันปลาเค็งครับพี่น้อง มันแต่ปลาเค็งพี่น้องเนี่ย ปลาเค็งแมวไงพี่น้อง ขึ้นแล้วครับพี่น้องขึ้นจาก ทึกแหหาปลาพี่น้อง แต่สีมร่วมแนวกับคำมา เริ่มหนาวแล้วครับ อุ้ยทางขึ้นคือสั้นเลยพี่น้อง ทางขึ้นคือสั้นแท้จะขึ้นได้บ่ ครับตอนนี้ก็ เวียนก็เริ่มค่ำแน่แล้วพี่น้อง เพราะว่าเฮามื้อนี้ก็บ่ได้กินข้าวง่ายปลาเนาะพี่น้องข้าวปลาเนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮากินข้าวเที่ยงมาแล้วพี่น้องเฮามากันช่วงบ่ายครับ ตึกแหหาปลามื้อนี้ ผักกาดหญ้าครับพี่น้อง เก็บผักกาดหญ้าก่อน ผักมีน้ำครับเนี่ย แต่ว่าเกิดตามธรรมชาติครับพี่น้อง ผักอันนี้ กินกับหมกหน่อไม้ครับ แกงหน่อไม้ครับพี่น้อง อยากมีน้ำครับผักรุ่น ผักชนิดนี้มีน้ำพี่น้อง ผักกาดหญ้าครับเขาจะ แต่กินออกหอมๆจักหน่อยพี่น้อง ปลูกก็ได้ครับแต่ว่าเป็นน้ำครับ บ่แนะนำให้ปลูกครับพี่น้อง เพราะมัน ไปยากครับมันน้ำครับ มันมีน้ำครับพี่น้อง นะครับ เก็บอันยอดอ่อนมาเลยพี่น้อง กินกับแกงหน่อไม้ หรือหมกหน่อไม้พี่น้อง ก็แล้วแต่ผู้สิมักเนาะพี่น้องเนาะ กินกับหยังก็ได้ เบิดคู่อย่างก็ได้ครับพี่น้อง ครับ ขอขอบคุณเอฟซีทุกท่านเนาะครับเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมครับ ท่านผู้ชมพร้อมเนาะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้คนบ้านเฮานะครับเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขทุกคนก็แล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิ้ลคนบ้านเฮาเนี่ยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ